อุ้ยบ้านแหว่งเลย บ้านน้อยหลังนี้ของฉันมันแหว่งไปซะแล้ว ประตูนี่แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเมื่อกี้นี่ซ่อมประตูไป เราต้องสร้างกับดักอะสร้างแทร็ป มันไม่ทันว่ะทุกคน ผมต้องวิ่งทำ quest ด้วยอะไรด้วยเนี่ยอือ เดี๋ยวไว้แก้มือ Seven Days หน้า เจอกันไอ้พวกผีทั้งหลาย แค่นี้เราจะจดจำฝังใจเอาไว้ <laughs> เอาละเรามา craft กาวกันก่อนแน่อุปกรณ์จำเป็น ไม่รู้มันเรียกอะไรนะกาวหรืออะไรไม่รู้ว่าแป้งเปียกเหรอ <laughs> มันเรียกว่ากูนะครับ โอเค ใส่เข้าไป สูตร เยี่ยม คราฟได้สามอันพอดีเลยเหรอ นี้หมายความว่าเราต้องหากระดูกเพิ่มไหมเราต้องไปล่าหมาหรือว่าไก่หรือว่ากระต่ายนะครับ สวัสดีครับลุง How are you I'm ไม่ไฟเมื่อคืนเนี่ยผมตาย <laughs> ผมไม่รอดอะลุงเมื่อคืนเนี่ย ผมโดนไฟ burn ตายแล้วคุณลุง อ่าเหมือนลุงจะมีของดีๆอยู่นะ ผมจำได้ มันหายไปไหนหมดแล้วล่ะลุงเฮ้ยนี่ไงผ้าเทป ลุงขายห้าสิบบาทเลยวะ ขายแพงแพง อยากได้ลูกซองแล้วอ่ะ สามพันสี่โอเควิ่ง quest สองวันนะ สามพันสี่ มาลุง
You have a great day now.
ของานหน่อยวันเนี้ย ขอค่าจ้างแพงๆ อืมเจ็ดร้อยเมตร
Do you think you can help me?
อุ้ย ดูไกลโฮกโฮกความยากระดับ
Godspeed.
medium quest นี้เราโดนตะลุงคาร์บอยหลอกมานะครับมันเป็น quest ที่บอกว่าอยู่ไกลเจ็ดร้อยเมตรแต่จริงๆมันอยู่หลังเขาอะเราต้องอ้อมเขามา <laughs> ซึ่งโคตรไกลเลย คุณพระคุณเจ้าโอเค ลุย บ้านนี้ ฮึบ ฮัลโหล หุย หุยเป็นไปไม่ได้ มันมันโล่งอะครับข้างในมันต้องมีเฮ้ยแน่ อือ แน่มีกี่ตัวออกมาให้หมด อย่าเซอร์ไพรส์ขอสักทีเถอะ <laughs> มาชอบทางข้างหลังเนี่ยชอบมาข้างหลังเนี่ยโอ้โห คือโดนเจอบ่อยจนหลอนไงประสาทจะกินอยู่แล้ว อึ๊บ แน่ นิ่ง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  ในในตู้นี้เอ้ยรู้แล้วอุ้ยสองตัวด้วยเอ้ย มาแบบ combo เนี่ยเออ อุ้ยไม่ตายด้วย แม่ อือ ซ้ำ ไม่เหลือครับ ห้องนี้เคลียร์ โอ้เฮีย เคลียร์แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอออะไรอะไร อะไรรู้ทันรู้ทัน เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้ข้างล่างมีนะฮะ อ่ะไปงั้น เข้าไปเข้าไป ซ้ายขวาซ้ายชวบ โอ้โหนี่มันเป็นเขาวงกตหรือไงวะ ชวบอู้กระสุน อือถุงบรรจุกระสุนแต่กลับไม่ใส่กระสุน <laughs> เกือบใส่อะไรไว้ ไม่เอาไม่เอา มันขายไม่ได้อุ้ยข้างล่างได้ยินเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดนะครับมันกลัดมันมากเลยอ่ะ มันอยากเจอ คนเลือดร้อนแบบเรา ฮัลโหล เงียบแปลกๆเงียบแปลกๆมีเสือดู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 อือ ผมมีปืนผมมีปืน คุยกับปืนผมได้นะสวัสดีครับเจ๊เอออุ้ยเจ๊นัดเดียวไม่ร่วงฮะเจ๊คืออืม หมดแล้วงั้นหรือเฮ้ยหมดแล้วครับ เยี่ยม quest นี้เราเคลียร์แบบ รวดเร็วครับ ว้าวของท้าย quest มาดูกัน โอ้โหขนมปังเน่า <laughs> กินแล้วจะท้องเสียอีกอย่าเลย มันมันเป็นสูตรที่เอาไปครับเป็นพวก ยาฟื้นเลือดได้นะอุ้ย electric part ของดี เก็บมากด อะไรครับอะไรครับอะไรครับ ปั๊บ อ๋อไม่มีอะไร รอคันเล่นเนี่ยเสียงเอียดอาร์ตเหลือเกิน เหมือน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 มีอีกเปล่าวะ เยี่ยมเลยนี่ mod อะไรเนี่ยอุ้ย mod shotgun นะฮะ อุ้ยเลเวลสี่ ใส่เลย อยากได้อยากมี ไม้ตะบองไม่เอา มา มีตัวนึงมีตัวนึงอยู่ไหน แสดงตนออกมาแล้วบัดนาว อ๋อตรงนี้ขึ้นได้เหรอ ไหนฟันดูหน่อยนะฮะ เออจริงด้วย ปฏิโตตรงนี้ มันเป็นทางเข้าทุกคน โธ่ก็หลอกให้เราแบบลงไปตามทางอยู่ได้ อุ้ยรู้สึกเสียเซลล์ เฮ้ยโต๊ะครับ ผมอยากโอ้โหมาเลย มันเหมือนกับประเคนให้เราเลยนะฮะเนี่ย ของดี อือหือเรียนมาแล้วด้วย แฮนด์จักรยานนะครับ คราวนี้จะได้ไม่ต้องเดินแล้ว มีสกุลลุนชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ข้างใน เฮ้ยกระดาษนี้ได้จากลังนะครับเดี๋ยวมันจะเอาไปคราฟเป็นแบบพวกกระสุนได้ไง กระดาษอะพอลิเมอร์ด้วย เป็นของที่ใช้เยอะแน่ มันพยายามเข้ามาว่ะมันจะเล่นกับเราให้ได้เลยนะเนี่ย มันเหงาอ่ะอุ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ใดๆคืออะไรยังไง อ๋อ อยู่ข้างในป่ะ หรือว่าหลังบ้านวะ เดี๋ยวไปเช็คแป๊บ เช็คแป๊บ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ฮะ ต้องการอะไร เอ้า เสียงเงียบ เอ้า ในห้องนี้ก็ไม่มี เงียบไปแล้วไม่เป็นไร โอ้ อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างใน แล้วทำไมเราไม่เห็นมันนะเมื่อกี้ เอา เออ เข้าทางปกติก็ได้นี่นา ไหนอะ อุ้ย อุ้ย อือ สะกิดหลังอีกแล้ว เป็นอะไรนักหนาในกับหลังนะฮะ ชอบเท้าเข้าทางข้างหลังนะครับ คิดอะไรเราเปล่าเนี่ย <laughs> ใจพวกใจเกเรหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะพวกใจเกเรต้องไปดู TikTok มาถึงจะเข้าใจ โอ้ ใครไปเอาไนเตรตมาใส่ไว้ในตู้หลังบ้านวะเนี่ย กินไนเตรตแล้วไง <laughs> อุ้ยเห็ด สูตรนะครับ สูตร สูตรนี่คือดีมาก อย่าไปขาย เอ็น พี ซี นะครับ ใช้เอง ไปกลับบ้านกัน มาเลยครับลุง ขาเป๋ ขาเป๋เลย ตกเขาแล้วทุกคนเมื่อกี้กระดูกแตก อุ้ย เอ เค my god เอ เค มาแล้วแม่เจ้า ขอบคุณครับ คือแบบ เป็นแบบสูตรคราฟเหรอ เออ ก็ดีวะ อย่างน้อยมันก็สูตรคราฟ เอ เค อะ มา อือหือ ผมจะเล่น เอ เค ปืนหลักทุกคน ผมสาบาน <laughs> เรียนเลย
Maybe next time. Happy travels, Survivor.
มา See you next time อะไรลุง ยังไม่ได้ไปเลย ไปขอช็อปของจากลุงต่อ เฮ้ยหรือว่าขายของทิ้งไปบ้างดี อืม ขวานก็ขายไม่ได้ด้วย อันนี้อันนี้ของเก่าลุง รับเซ้งไปหน่อยนะ <laughs> โอ้ยของยังไม่ดีเลยเฮ้ย ล้อล้อล้อ ล้อแปดร้อยอยู่นะ แต่ว่าราคามันแรงไปหน่อย ผมต้องใช้ cement mixer แล้วก็ ไอตัวนี้ด้วยครับ ไอ red shade red shade red shade อะไรอย่างเนี่ย มันเป็นประแจ มันเอาไว้ ย่อยพวกชิ้นส่วนรถยนต์ได้นะฮะซึ่งมันจะช่วยเราเนี่ยชีวิตก้าวหน้าดีมากเลย เอาเป็นว่าผมจะซื้ออันนี้ไปสักอันหนึ่งนะลุงขายแพงเนี่ยลุงเนี่ยหน้าเลือดโคตรๆเลย ซิบซิบเลยอ่ะลุง หน้าลุงไม่น่าหน้าเลือดเลย แล้ว สงสัยว่า เอ เค เนี่ยมันน่าจะต้องใช้พวกเหล็กพวกนี้ด้วยโอ้โหแล้วขาย ขายเกินราคา ไปแล้วลุง
Thanks for shopping here.
งอนละคบไม่ ได้ลุงขายแพงจัด
Come again.
<laughs> เดี๋ยวเรามาทำของแก้อาการขาหักกันก่อนนะฮะ มันต้องใช้ไอ้ดอกไม้ขาวๆอ่ะเอออุ้ยฟันไม่ได้เขตห่วงห้าม นะลุงไม่ให้ฟันแถวนั้นลุงปลูกไว้ <laughs> เฮ้ยได้มาแล้วห้าหกดอกโอเคเดี๋ยวเราจะจะคราฟอันนี้กันก่อนเดี๋ยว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  อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะเออต้องคลิกอย่างนี้นะมันถึงจะเร็วอ่ะไม่งั้นช้าว่ะ โอ้ย กลับมาจากทำ quest นี่ขาเป๋เลยตกเขานิดเดียวเขาก็ไม่ได้สูงมาก เม เป็นไปได้ ต้องใช้ไอ้ตัว splint นะฮะก็คือเรียกว่าเป็นไม้เท้าสำหรับคนพิการ <laughs> ตอนนี้พิการทุกคนต้องใช้ duct tape ด้วยนะแล้วไอ้ duct tape นี่คือช่วงต้นเกมนี่ก็ ก็ craft ยากอยู่นะ ซึ่งตอนนี้เราก็อม ได้ตัวโครงมาได้ตัวแฮนด์มาเหลือล้ออีกสองล้อนะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าลุงเนี่ยขายล้อด้วยอ่ะเมื่อได้ไม้เท้ามาแล้วนะก็กดใช้เลย นี่มันก็จะรักษาการแบบเฉียบพลัน ซึ่งเราก็จะขึ้นเป็นสถานะเหมือนกับว่าติดติดสโลนิดนิดหน่อยนะแต่ก็โอเคแหละเดี๋ยวกลับมาซื้อล้อก่อนลืมซื้อล้ออีกลืมนั่นลืมนี่ลืมนี่ลืมนี่ลืมได้ตลอดแล้วก็เอ้ย ลุง ล้อลุงเนี่ย ลุงขายไปยังผมจะเอาไปล้อเล่น เฮ้ย ล้อหายไปแล้วอ๋อนี่ไงล้อยังอยู่ยังอยู่ แม่ค่อยคบได้หน่อยลุงเนี่ยหกร้อยบาทผมมีปัญญาจ่าย <laughs> โอ้ยมีอะไรเนี่ยน้ำยา reset skill ขายสี่หมื่นโอ้เมเจ้า ลุง ลุงผมขายบ้านลุงแลกกับไอ้น้ำยา reset skill ได้ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่คุ้มค่าที่จะ reset นะเพราะว่าเรายังอัพผิดไปไม่มากนะรู้สึกว่า คือรถพวกรถพวกลานะครับถ้าคืออัพได้ช่วงต้นเกมก็ควรอัพนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไปทำ quest แล้วก็ได้ตังค์เยอะๆนะทุกคนตังค์เยอะเนี่ยเราจะสามารถเอามาซื้อของที่ เอ็น พี ซี ได้เยอะขึ้นแล้วก็ เราท่องโลกออกไปนู่นไปนี่ได้สะดวกขึ้นนะครับมันจะประหยัดค่า stamina มากเออ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่ใช้รถเลยนะมันจะผ่านค่า stamina โคตรโคตร โคตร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 ของโคตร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 อ่ะอืมประมาณนั้นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไง งั้นต้องพักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเรายังขาดล้อรถอีกอันหนึ่งอะ แล้วก็เรายังขาดโต๊ะ craft ด้วยซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะสร้าง glue ไว้เสร็จแล้วสามอันเออนี่ไง glue แล้วก็ต่อด้วย อะไรวะ นะครับมันจะมึนๆนะติดดาวไว้ติดดาวไว้ติดดาวไว้ หนังสิบเฮ้ยหนังผมทิ้งไปบ้างปะ หนังไม่เหลือไว้ลือหรือเฮ้ยหนังยี่สิบพอพอพอหนังยี่สิบ อ่าเทปกาวสาม อ่าท่อเหล็กอีกหนึ่ง ท่อเหล็กนี้ต้องคราฟยังไงวะ ลืมไปแล้วอะ iron pipe นะฮะไปไปโอเค พิมพ์ไปว่าไป iron pipe นี้ต้องใช้โต๊ะ craft ด้วยเหรอ อ๋อใช้แค่เหล็กนะแสดงว่าเราเรา craft แค่ไอ ไอนี่ฮะก็ได้แล้วเพราะว่าไอเนี่ยมันจะ craft มันจะ craft อย่าบอกนะว่าต้องใช้ iron อีกแล้วเดี๋ยวเราไปดู iron ที่ตะลุงก่อนนะครับไม่รู้ว่าตะลุงเนี่ยขายป่ะ ตายแล้ว คือไอ้ไปนั่นนะฮะ
Welcome, survivor.
มันหายากถ้าเกิดว่าเราต้อง ไป drop เอานะ
Feel free to look around.
ครับ เราซื้อของแล้วมา craft มาจาก เอ็น พี ซี ดีกว่า อืมมันมี steel แทนเว้ยไม่มี iron อีก อะไรเนี่ยผม craft ไม่ได้หรอ อยากได้เหล็กนะฮะ ไม่ได้ว่ะทุกคน ลุงไม่ขายอ่ะผมต้องไป drop มาก่อนล่ะไปสามอันโอ้ my god ปวดหัวเลยปวดเสียนเวียนเก้า ผมทำอะไรไม่ได้เลยจบจบจบ craft ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวต้องรอก่อนคงใน part อื่นอ่ะ โอเคเอาเป็นว่าเอา ใน part นี้นะฮะจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมมาติดตาม part หน้าด้วยนะครับ